ขออนุญาตร่วมอภิปรายในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยเอกสารหลักฐานที่จะนำเรียนท่านประธานโดยมีประเด็นที่มีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับญัตติเรื่องความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ของตัวท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้รับผิดชอบอภิปรายในประเด็นเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ ขออนุญาตเข้าประเด็นเลยนะคะ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องนิติกรรมที่เป็นข้อสงสัยต่อสาธารณะค่ะ ขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์หน้าที่หนึ่งด้วยค่ะ ขอสไลด์หน้าที่หนึ่งด้วยนะคะ ค่ะในในประเด็นนี้ก็คือมาจากการยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สินของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ระหว่างนี้นะคะดิฉันก็ขออนุญาต
ครับครับเจอเจอต่อกับครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจกำลังค้นหาอยู่ครับเชิญครับเชิญครับ
บัญชีรายการแสดงหนี้สินอื่นที่ปรากฏอยู่ในหนังสือที่ท่านนายกได้ยื่น ในหน้าที่ห้านะคะเอ่อ ระหว่างที่รอสไลด์นะคะก็คือดิฉันจะพูดถึงรายการหนี้สินอื่นจำนวนเงิน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด บาทสองสตางค์ ซึ่งหนี้สินอื่นนี้ ประกอบไปด้วย เป็นหนี้ตามตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระค่าหุ้นให้กับพี่น้องเครือญาติและบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น ซึ่งแยกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินจำแนกได้เป็นห้าบุคคลด้วยกัน จากการตรวจสอบตั๋วสัญญาใช้เงินดังกล่าวนะคะขอสไลด์ในหน้าถัดไปเลยค่ะ ค่ะ นี่คือหนี้สินอื่นจากบัญชีทรัพย์สินที่มีการลงนามโดยท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะสไลด์หน้าถัดไปค่ะ สไลด์หน้าถัดไปเป็นรายละเอียดประกอบรายการหนี้สิน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทเศษ ซึ่งระบุว่าเป็นคนในครอบครัวของท่านนายกทั้งสิ้น ท่านประธานคะจากการตรวจสอบตั๋วสัญญาใช้เงินดังกล่าวทั้งเก้าฉบับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไล่เรียงมาล้วนเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาชำระหนี้คืนและไม่มีการคิดดอกเบี้ย กรณีนี้ดิฉันก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีเจตนาที่จะผ่องถ่ายทรัพย์สินโอนหุ้นกันระหว่างเครือญาติหรือไม่ เพราะโดยปกติวิสัยแล้ว ในการกู้ยืมเงินกันหรือการซื้อขายกันหากมีการกู้ยืมเงินกันจริงก็ต้องมีการกำหนดระยะเวลาใช้คืนและมีกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ ท่านประธานคะ ตั๋วเงินสัญญาใช้เงินในลักษณะนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่เจ็ดบัญญัติไว้ว่าหากเป็นการกู้ยืมกันระหว่างบุคคลและไม่ได้ตกลงอัตราดอกเบี้ยกันไว้สามารถเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามกฎหมายได้ร้อยละสามบาทต่อปีค่ะ ในลักษณะตั๋วสัญญาใช้เงิน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทเศษนี้หากคิดดอกเบี้ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จะคิดดอกเบี้ยได้เป็นจำนวนเงินถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทต่อปี ซึ่งรัฐสามารถเก็บภาษีต่อเนื่องได้อีกเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่ง เงินจำนวนนี้อาจจะดูไม่มากนักค่ะแต่หากเงินจำนวนนี้ตกไปอยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารที่พี่น้องประชาชนรอคอยความช่วยเหลือรอคอยการพัฒนาเงินจำนวนนี้จะเป็นเงินที่สร้างประโยชน์มหาศาลให้กับพี่น้องในพื้นที่นั้นอย่างแน่นอนค่ะ จากการตรวจสอบเอกสารภาษีในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน กลับไม่พบการตั้งหนี้ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเอาไว้และก็ไม่พบรายจ่ายสำหรับภาษีเงินได้แจ้งเอาไว้เช่นกัน ดิฉันจึงตั้งข้อสังเกตว่าการกู้เงินตามตั๋วสัญญาดังกล่าวนี้เป็นการทำนิติกรรมที่อาจทำให้รัฐเสียหายจากรายได้ภาษีหรือไม่อย่างไร เมื่อไม่ปรากฏการตั้งภาระภาษีหนี้บุคคลธรรมดาเอาไว้ ตามกฎหมายประมวลรัษฎากรมาตราที่สามสิบเก้าค่ะ บัญญัติไว้ว่าเงินได้พึงประเมิน หมายความว่า เงินได้อันเข้าลักษณะพึงเรียกเสียภาษีในหมวดนี้ เงินได้ที่กล่าวนี้ให้หมายความรวมตลอดถึงทรัพย์สินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงินเงินภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้สำหรับเงินได้ประเภทต่างๆตามมาตราสี่สิบ และเครดิตภาษีตามมาตราสี่สิบเจ็ดทวิด้วย นั่นหมายความว่ายังไงคะ นั่นหมายความว่า เมื่อถอดความจากบทบัญญัติตามกฎหมายประมวลรัษฎากรแล้วเงินได้พึงประเมินย่อมหมายถึงตัวเงินที่เป็นตัวเงินรวมถึงทรัพย์สินและประโยชน์อย่างอื่นที่อาจประเมินมูลค่าเป็นตัวเงินได้เพราะฉะนั้นตั๋วสัญญาใช้เงินดังกล่าวที่เกิดจากการได้รับหุ้นก็ต้องถือเป็นเงินได้พึงประเมินเช่นเดียวกันค่ะ ท่านประธานคะ ประเด็นความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นจากตั๋วสัญญาใช้เงิน สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทเศษนี้คืออะไร หากมองในแง่ของการทำธุรกรรมแล้วกรณีดังกล่าวอาจจะไม่สามารถชี้ชัดว่าขัดต่อเรื่องข้อกฎหมายในข้อใดอย่างชัดเจน แต่หากมองในเรื่องของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว ท่านนายกท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะท่านย่อมเป็นที่จับจ้อง เป็นที่สังคมให้ความสนใจ พี่น้องประชาชนให้ความคาดหวังในตัวท่านนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ คนเจนใหม่คนรุ่นใหม่จับตามองดูท่านและอาจจะนำท่านเป็นแบบอย่าง ต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนคาดหวังค่ะให้ท่านได้บริหารประเทศและกอบกู้สถานการณ์บ้านเมืองให้เดินไปในทิศทางที่ดีด้วย ปัญหาต่างๆเหล่านี้หากท่านนายกจะสามารถชี้แจงและคลายความสงสัยได้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับสาธารณชนนะคะ ค่ะดิฉันขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นที่สองเลยนะคะ ประเด็นที่สอง เอ่อช่วยนำสไลด์ลงด้วยนะคะ ประเด็นที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บัญชีทรัพย์สินอีกอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นในเรื่องของการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะขอสไลด์หน้าที่สามขึ้นด้วยค่ะ ในสไลด์หน้าที่สามนี้นะคะเป็นเอกสารประกอบรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของท่านนายกรัฐมนตรีในหน้าที่ห้าซึ่งแสดงถึงข้อมูลรายได้และรายจ่ายต่อปีโดยประมาณซึ่งดิฉันไฮไลท์ในรายการที่สองเอาไว้เป็นรายได้จากทรัพย์สินในส่วนที่สามข้อที่สามเป็นรายได้จากค่าเช่าทรัพย์สิน รายการดังกล่าวถือเป็นเงินได้พึงประเมินตามกฎหมายประมวลรัษฎากรมาตราที่สี่สิบวงเล็บห้า ซึ่งผู้มีเงินได้ตามรายการดังกล่าวนั้นจะต้องยื่นแบบแสดงรายการการเสียภาษีด้วยแบบภงดเก้าสิบสี่ แบบภงดเก้าสิบสี่ตามความหมายของประมวลรัษฎากรคืออะไร คือแบบแสดงรายการภาษีของบุคคลธรรมดาผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บห้าถึงวงเล็บแปด นั่นหมายความว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แสดงรายได้จากค่าเช่าทรัพย์สินแต่กลับไม่พบแบบแสดงรายการภาษีภงดเก้าสิบสี่ปรากฏอยู่ในสไลด์ถัดไปนะคะขอสไลด์ถัดไปค่ะ เอ่อ สไลด์ถัดไปจะแสดงถึงเอกสารประกอบรายการทรัพย์สินที่ท่านยื่นไว้จะพบเพียงภงดเก้าสิบและเก้าสิบเอ็ดแต่ไม่ปรากฏภงดเก้าสิบสี่อยู่ หากท่านนายกท่านไม่ได้ยื่นแบบภงดเก้าสิบสี่จะเกิดอะไรขึ้นท่านนายกอาจจะเข้าข่ายมีความผิดต่อหน้าที่ของบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบวงเล็บเก้านั่นคือหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายบัญญัติค่ะ และตามกฎหมายประมวลรัษฎากรเนื่องจากท่านเป็นผู้ที่ได้รับเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บห้าถึงวงเล็บแปด เกินกว่า หกหมื่น บาทในครึ่งปีแรก ท่านประธานคะในกรณีดังกล่าวอาจจะดูได้ว่าไม่ได้มีความผิดอะไรร้ายแรงหากท่านนายกได้มีการไปยื่นเพิ่มเติมหลังจากตรวจสอบเสียภาษีเสียเงินเพิ่มเสียเบี้ยปรับไปแล้วแต่อย่างไรก็ดีค่ะการที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบให้มากที่สุดเนื่องจากการบริหารราชการแผ่นดินการตัดสินใจที่ผิดพลาด เนื่องจากขาดความละเอียดรอบคอบแล้วนั้นอาจจะทำพาให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายได้เช่นกันค่ะ ขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นที่สามนะคะ ประเด็นที่สาม ก็มาจากในเรื่องบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอีกเป็นในเรื่องของกรณีการถือครองและโอนหุ้นของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้า เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และท่านได้เข้ามารับตำแหน่งในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหนังสือที่ท่านยื่นในเอกสารบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อสำนักงานปปช.ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ ก่อนที่ท่านจะเข้ามารับตำแหน่ง ในวันที่ หก กันยายน เป็นที่ทราบกันดีจากประวัติใน เอกสารที่แสดงท่านได้มีการลาออกจากบริษัทหลายๆบริษัทหลายที่เป็น ยี่สิบ กว่าแห่ง และมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็ทราบกันว่าท่านมีการโอนหุ้นอีกในหลายๆอีกประมาณหลายบริษัทเช่นกัน หนึ่งในตัวอย่างที่ดิฉันจะยกขึ้นมาไม่ได้มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับการโอนหุ้นให้บุคคลในครอบครัวของท่านเลยค่ะ แต่จะชี้ให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องหลักการทางบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการยื่นภาษีเงินได้ของท่านนายกค่ะ จากเอกสารในสไลด์ที่ดิฉันได้ขึ้นแสดงบนจอนะคะ รายการนี้เป็นเอกสารสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบอจห้า ของบริษัทแห่งหนึ่งที่ท่านนายกได้ทำการลาออกณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังปรากฏว่ามีชื่อของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและ หมายเลขหุ้น ตลอดจนการถือครองหุ้นปรากฏอยู่ในสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ ขอดูสไลด์ถัดไปค่ะ หากเราติดตามมาในสไลด์ถัดไป ก็เป็นเอกสารแสดงสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นอีกเช่นกัน ในบริษัทเดียวกัน ซึ่งคัดจากสมุดบัญชีผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารฉบับนี้แสดงให้เห็นว่า หมายเลขหุ้นดังกล่าวที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ถือไว้ ตามจำนวนดังกล่าวนั้นถูกเปลี่ยนมาอยู่ใน ลำดับที่หนึ่งให้แก่ผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นบุคคลในครอบครัวในลำดับที่หนึ่ง ถือหุ้นด้วยหมายเลขหุ้นเดิมมีการเปลี่ยนแปลงการโอนหุ้นไปในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้ามารับตำแหน่งในวันที่หกกันยายนเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงการโอนหุ้นนี้ดิฉันจึงตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อมีการโอนหุ้นเกิดขึ้นแล้ว การโอนหุ้นนี้ กลับไม่ปรากฏรายได้ค่าหุ้นค้างรับหรือรายได้จากการขายหุ้นใดๆที่แสดงในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ยื่นแสดงต่อปปช.เลย ขอสไลด์หน้าถัดไปค่ะ เอ่อไม่เอาเอาลงไปเลยค่ะ เอ่อในสไลด์ที่ดิฉันได้แสดงเกี่ยวกับข้อมูลรายได้และรายจ่ายต่อปีในหน้าที่ห้าที่ได้แสดงแสดงมาก่อนหน้านี้แล้ว ในรายได้ที่ท่านนายกแสดงก็ไม่ปรากฏพบถึงรายได้จากการโอนหุ้น ในทางบัญชีจะอธิบายได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีอาจยื่นแสดงรายการขายทรัพย์สินไม่ครบถ้วนหรือไม่ เพราะหากท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นการโอนหรือการให้โดยเสน่หาท่านก็ยังคงต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกอยู่ดีค่ะ ดิฉันจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีให้ได้ช่วยกรุณาชี้แจงในประเด็นทางด้านบัญชีต่างๆ สองสาม ประเด็นที่ดิฉันได้กล่าวไว้ สุดท้ายนี้ ดิฉัน ในฐานะฝ่ายค้าน อยากนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ท่านเป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ ดิฉันก็ยังรู้สึกดีใจ รู้สึกยินดีและขอบคุณในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเราที่ได้ให้โอกาสผู้หญิงได้มาเป็น